จากกรณีที่นายอดิศรอ่อนมาสายอายุ 52 ปีค่ะ ชาวบ้านโคกสนานอำเภอศรีบุญเรือง จังหวัดหนองบัวลำพู พกเงิน 80,000 บาทนะคะ มานอนเฝ้าพี่ชายที่ป่วย ที่โรงพยาบาลศูนย์อุดรธานีกว่า 20 วัน ซึ่งมีกำหนดผ่าตัดในวันที่ 5 เมษายนค่ะ แต่เพราะความอ่อนเพลียจึงได้นอนพักผ่อนอยู่ใต้ต้นไม้ ภายในสวนสาธารณะหนองประจักษ์ พอตื่นขึ้นมาค่ะ ก็พบว่ามีโจรแสบค่ะ ขโมยกระเป๋าเงินไปจนหมด ถึงกับทรุดนั่งร้องไห้ เพราะว่าเป็นเงินที่เก็บสะสมมาตลอดชีวิต ทางด้านพลเมืองดีนะคะ เห็นผู้ต้องสงสัยค่ะ เป็นผู้ชายอายุประมาณ 20-25 ปี รูปร่างผอมใส่เสื้อคลุมแขนยาว กางเกงขายาว สวมหมวกแก๊ปค่ะสะพายเป้ เดินมาจากฝั่งทางประตูสวนสาธารณะ แล้วก็มาหยุดยืนมองตรงที่ผู้เสียหายนอนหลับ ไม่นานนะคะ ผู้เสียหายก็ตื่นขึ้นมาพร้อมกับโวยวายว่าเงินหายไปค่ะ ความคืบหน้ากรณีนี้นะคะ เมื่อเวลา 9 นาฬิกาวันนี้ค่ะ ตำรวจชุดสืบสวน ก็ได้มีการวางแผนออกติดตามหาคนร้าย จากการตรวจกล้องวงจรปิด พอจะทราบตัวคนร้ายแล้วค่ะว่าเป็นใคร จากนั้นค่ะในเวลา 9 นาฬิกา 30 นาทีนายอดิศรผู้เสียหายได้เดินทางมาที่สภ.เมืองอุดรธานี พร้อมกับภรรยาและญาติพี่น้องรวม 5 คนค่ะ เพื่อมาสอบถามความคืบหน้าของคดี โดยภรรยาของนายอดิศรค่ะบอกว่าตนกับสามีนั้นทำงานรับจ้างเก็บเงินมา 12 ปี สามีก็นำเงินมารักษาพี่ชายที่ป่วย ซึ่งตนเองก็ไม่ได้ว่าอะไรค่ะ เพราะว่ามีความสงสารพี่ชาย ลูกเมียไม่ดูแล พี่น้องทุกคนต่างก็ช่วยกัน ออกเงินคนละเล็กละน้อยค่ะ มีตนและสามีนะคะ เป็นหลักในการดูแลรักษา ซึ่งหลังจากข่าวออกไปนั้นก็มีคนใจบุญนะคะ สงสารค่ะ ก็ได้สอบถามเข้ามา ว่าถ้าหากอยากจะโอนเงินช่วยค่ารักษาพยาบาล จะต้องทำยังไง ซึ่งพวกตนเองนะคะ ไม่มีสมุดบัญชีธนาคารค่ะ และล่าสุดนะคะ นายอดิศรก็ได้ไปเปิดบัญชีธนาคารแล้วค่ะ เพื่อเป็นช่องทางสำหรับผู้ใจบุญค่ะ ที่อยากจะโอนเงินมาช่วยเหลือครอบครัวนี้ค่ะ
ความคิดเจ้าของก็คือ หมดก็สร้างมันสิรักษาอ้าย แต่พอ มาจั่งซี้แล้วมันมาเสียก่อนเงินน่ะ ครับ มันก็ เสียใจเสียดายแทนที่สิเสียเพราะรักษาอ้ายยังดีกว่าเสียจั่งซี้ครับ
เขามี
แม้แต่การป่วยผมก็บ่บอกเพราะย้านอ้ายทรุดจั่งซี้นะครับ
ย้านเลาคิดมากแหมจ้ะ
คือว่าทุกเรื่องผมต้องปิดที่ใส่คนป่วยไว้ ครับต้องทำตัวปกติอีก เกิดหมอเพิ่น ได้จ่ายค่ารักษา